เก็บเห็ดครับ
เก็บเห็ดเก็บเห็ด
งานเราให้ตัด
เห็ดละโงกเหลือง
อืม
พอมันยังดอกหน่อยเห็ดละโงกขาวมันยังดอกใหญ่เนาะ
งาน น่ะไข่พอดีกระปุติปิ
บัดนี้เจ้าเสื้อเห็ดละโงกเหลืองอย่างเดียวบ่มา
ครับ
เสื้อเห็ดละโงกเหลือง เอาเสื้อเห็ดปวกมาอันยายนี่สิปิดบ่กะว่า
บ่บ่มันบ่มีปวกให้ปวกอยู่กับปวกเด้
โอ้ตรงนี้ก็ปวด
ผมให้ปวกต้องไว้พ่นปวก
ปวกอยู่กับปวก
ฟังเราทงดินกับชอนนี้
นี่ครับวิธีเก็บปาดตีน ทิ่มไว้น้ำดอกได้เท่ากับบ่เก็บ
เออปาดตีนแล้วเสื้อมันถึงไหมที่เก่า
ดอก คุณเท่าแล้วมงเก็บมัน
เออ
ฝังดิน
แม่นแม่นเสื้อมันเสื้อใช้ใช้ดอกสอง
นั่นนั่นนั่นบานจังหน่อย
โอ้เออตัวนี้เอาไว้
ปล่อยมันเถ่านะ
ฟังผีเรื่องวัดแล้วบ่เนี่ย
บ่บ่เช็คได้ ผมอย่างหน้า
โอ้ยมันออกเป็นหงแล้วกัน
จงไว้อีกดอกก็ได้จักสองดอกก็ได้ให้เห็นบาง
เนี่ยก็ตัวทึ่งก็กำลังสิบาน
อืม อืมจงดอกใหญ่ไว้ สามดอกนั่นละจงไว้รถ จงไว้ทำแนว โอเค